นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Ozonic Channel วันนี้ผมจะมาเล่นเกมทันจิโร่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาฟาร์ม ไม่ใช่สิครับ วันนี้ผมก็จะไป สู้นะครับ มันมี3ตัวครับ คือสู้บอส อสูรแล้วก็ บอส กล่องนะครับ แล้วก็บอส น้องสาวของเรานะครับเนซึโกะเขากลายเป็นอสูรครับ นี่ครับทุกคนจะเห็นแถบด้านบนครับที่มันขึ้นเลข3 2ถึง30นะครับ3แล้วครับ เชื่อ อุ๊บเชื่อ นะครับ ผมจะเข้ามาเริ่มมาเยอะแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นปัญหาครับ เป็นไงนะครับ ฟันทีเดียวตายเลย เชี่ย นะครับแล้วก็รอถึงบอสนะครับ บอสนี่ เลือดเยอะอยู่นะครับ เลือดประมาณ999ครับ เยอะครับ คือผมกดตรงเนี้ยทีเดียวมัน เอื้อทันทีเลย ครับ ผมจะรอให้ถึงบอส ครับ แล้วผมก็จะ ไป สู้นะครับใกล้ถึงบอสแล้วครับ อีก เดี๋ยวผมจบตานี้แล้วมันก็จะให้สู้กับบอสแล้วครับ ครับ เลือดผมมีแค่ ว้าบอสมาแล้วครับเดี๋ยวผมบอกแล้วว่าเลือดมันมีเยอะ เห็นไหมครับผมบอกแล้วเลือดมีเยอะมาก บอกแล้ว เลือดมีเยอะ ว้าย เออ ผมตาย ผมตายอะครับ ผมจะไปฟาร์มเวลตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมตายอะผมไม่ค่อยพอใจเลย อีเบ ปึ๊บนะครับปึ๊บ ตีครับตี ตีนะครับตี ตีนี้แล้วเลเวลข้างล่างมันก็จะอัพนะครับ แล้วผมก็จะไปตรงนี้นะครับ ขึ้นบนต้นไม้ค่ะอ้าวร่วง ขึ้นบนต้นไม้ด้วย ปึ๊บปึ๊บนะครับ ขึ้นบนหลังคา ขึ้นบนหลังคานะครับ แล้วผมก็จะไปตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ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  ก็ขอเพียง คลิปนี้ก็ขอเพียงจบไปเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย